คุณผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเยอะจะสามารถเข้ารับการกระตุ้นไข่ได้ไหม จะฉีดยาเข้าหรือเปล่า พี่เมย์คะ มีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าคุณผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยจะสามารถเข้ารับการกระตุ้นไข่ได้ไหม จะฉีดยาเข้าหรือเปล่า
ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถกระตุ้นไข่ได้ ส่วนเรื่องยาฉีดก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกัน เพราะว่ายาจะออกฤทธิ์ได้ดีในชั้นไขมันนะคะ วันนี้พี่เมย์มีตัวอย่างมาให้ดูด้วย อันนี้เป็นไซส์เข็มเบอร์สามสิบขนาดครึ่งนิ้วนะคะ เข็มเขาวัดมาให้แล้ว ซึ่งถ้าฉีดมิดเข็มเนี่ยชั้น subQ หรือว่าชั้นไขมันพอดี อันนี้เป็นตัวอย่างยาฉีดกระตุ้นไข่แบบปากกานะคะ ก็จะมีหัวเข็มให้แบบนี้เลย แล้วก็หมุน มันจะมีปลอกสองชั้นแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ดึงจุกตัวนี้ออก ข้างในก็จะเป็นเข็มแบบนี้เลย ปักเก้าสิบองศาได้เลย เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมก็สามารถกระตุ้นไข่ได้เช่นเดียวกัน
หากทุกท่านมีคำถามเกี่ยวกับการรักษาภาวะมีบุตรยากสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะเฟิร์นจะไปหาคำตอบมาให้เองค่ะ